สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตาม ห้าน้อย ปู่ขุน ผู้ติดตาม สิบหกพารวย channel กับตาขุนพารวยเนาะ ตามห้าน้อยปู่ขุน เมื่อนี้วันที่ยี่สิบสาม ผ่านสามน้อยนะพี่น้องเนาะเขาสามน้อย ขันเฉพาะกิจเขา เจ้าเก่าเจ้าเดิมกะพิเศษกะรับ เฉพาะกิจสองมือเด้มันสองสามมือบอกว่าเขา พิเศษเขามา แทน แทนกันอยู่จังซี่ล่ะเนาะมันเป็นหยังบ่คือสมบ่สมบูรณ์สามน้อยสาม คือมีแต่สามน้อยบ่สี่น้อยให้จักเที่ยเดี๋ยวก็มีสี่น้อยพี่น้อง กลับไปได้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ พันคือเก่า ร่ำรวยกันคือเก่า พันสามน้อย วี ไอ พี มีสองเด้งพี่น้องเลย เฉพาะกิจกะ วิ่งรูดศูนย์กะ เข้าศูนย์ห้าละพี่น้องวิ่งรูดสี่ศูนย์ เข้าศูนย์ห้าเข้าศูนย์ พิเศษลับ ช่องมือสามมือมาเขาเขามาดีกระจำว่าได้ มือนี้เขาหลับ ปกติ รูดหกเจ็ดเขาเจ็ดพี่น้อง ได้เจ็ดสอง ห่วย เขาหมดตัวนี้ หกหกน้ำตัว สองเด้งสองเด้งพี่น้อง เฮ่แล้วเนาะเสี้ยนทั้งหลาย ได้หกหกน้ำเริ่มเบิงเริ่มเบิง วิ่ง เขาทั้งสองเลยพี่น้องเอ้ยคักคักเลย วิ่งหกวิ่งเจ็ดโอ้ยปูเริ่มเบิงเบิงบ่เต็มที่ สองเด้งพี่น้อง วี ไอ พี กะ วิ่งสามวิ่งศูนย์ เข้าศูนย์กับสองเด้งคือศูนย์หนึ่งกับสองศูนย์ ห้าเด้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มือนี่หาเด้งคือมือว่านนี่ก็หาคือกัน โอ้ได้เฮกันเนาะ ข้อวิ่งข้อรูดทั้งหลายวิ่งทั้งหลายนักวิ่งทั้งหลาย ได้เฮเขาเซ็นใจได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ได้เหรียญทองได้เหรียญทอง นักวิ่งทั้งหลายได้เหรียญทอง ได้เหรียญทองได้เหรียญเงินกัน เขามาเบิ่งมาเชียร์กะบ่ผิดหวังนะพี่น้องเนาะติดตามกันไป ติดตามปู่ขุนไปอย่าถิ่มกันเด้อกันถิ่มกันนี่ สิบ่รวยดิ ขันอยู่กับปู่ขุนรวยแท้ บ่จนบ่จนอยู่กับปู่ขุน เซียนวิ่งทั้งหลาย แต่แห่งบ่แตกมื้อนี้เนาะบ่มีมื้อนี้บ่มีแตก มีแต่หลุด แต่ว่าเขาสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ปล่อยเขารับไปซะพิเศษสำหรับมื้อนี้มื้อรุ่นมื้ออื่นเขาก็มาน้ำหมู่ดอกเขาอยากอายหมู่หมู่มาแล้ว เฉพาะกิจมาเขาสิไปนอนได้จังไดมื้ออื่นเขาก็มาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็มาเชียร์มาแชร์กันเด้อแม่นๆของดีๆเดินดีๆ เดินดีตลอดเนาะ เอา มัน วันที่ยี่สิบสี่บาทนี่เบิ่งมื้ออื่นวันที่ยี่สิบสี่ แตกสี่พุ่นละมึงส่งยี่สิบสี่พฤษภาคมเนาะพี่น้องมาแล้ว ของมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ของมื้ออื่น บ่เว้าหลายยายห่าง เวลาไล่เข้ามาแล้ว สิได้เบิ่งเล่า สามัคคีแล้วอืม สมบูรณ์สมบูรณ์ เขาสามน้อย มีห้าเด้ง จับคู่ สี่ห้า สี่ห้าเฉพาะกิจ ที่ยี่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ สี่ห้าสี่หก สี่หก หนึ่งสอง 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 แปดสี่ แปดสี่ หกเจ็ด หกเจ็ดวิ่ง วิ่ง สี่ห้า สี่ห้าวิ่ง สี่ห้าวิ่ง ผมเล่นสี่ห้า ผมเล่นสี่ห้า วิ่งสี่ห้า ร่องแปดสี่ พิเศษ แตกบัดนี้มืออื่นนี่แตกกลุ่มนี่ล่ะพี่น้องจัดหนักๆเลยเด้อ ของมืออื่นพิเศษเขารับไปมือเดียวนะเขาว่ารับโดน พิเศษ พิเศษ พิเศษจับคู่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สี่ห้า สี่ห้า สี่ห้าแปดห้า แปดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าห้า เก้าห้า วิ่ง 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 เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งวิ่ง เจ็ดหนึ่ง ปกติ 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 จับคู่ สองเก้า สองเก้า สามสี่ สามสี่ สามสี่สามศูนย์ สามศูนย์ สามแปด สามแปด เจ็ดสาม เจ็ดสาม วิ่ง วิ่ง เจ็ดสาม ให้วิ่งสองเก้า สองเก้า สองเก้า ผมเด่นสองเก้า ร่องสามแปด วี ไอ พี วี ไอ พี จับคู่ แปดสาม แปดสาม หกเจ็ด หกเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งสอง อ่ะมาขันออกไปก็แล้วมีถาโตหนึ่ง หนึ่งเก้าสองสาม หาคู่หนึ่ง บ่หลาย สองสาม หนึ่งสอง วิ่ง วิ่ง แปดสาม แปดสามวิ่ง กลมเล่นแปดสาม ร่องสองสาม เอาแคปหน้าจอได้แคปหน้าจอได้ เอฟ ซี เด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วมาเห็นแล้วก็แคปหน้าจอ ปู่ขุน ฮานอย ดีๆเก่งๆแม่นๆ ฉายแล้วออกอากาศแล้วของวันที่ยี่สิบสี่ พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง ฮานอยปู่ขุนออกอากาศแล้ว ทางช่องสิบหกพารวย channel กับช่องตาขุนพารวย สองช่อง เบิ่งโฆษณาให้ในเด้อเห็นได้ เบิ่งเลขเด็ดๆดีๆแล้ว เลขเข่าดีๆเลขเดินดีๆแตกดีๆเนาะพี่น้องเนาะ ได้เรืออยากเรือกินมีอยากมีกินกันมือนักก็เรืออยากเรือกิน มือหน่อยก็มี มือหน่อยก็พออยู่พอกินนะพี่น้องเนาะบ่ได้ติดตามก็ได้ มื้อนี้ของวันที่ ยี่สิบสี่เนาะ มื้ออื่นมื้ออื่นของมื้ออื่นได้ยี่สิบสามพันแล้วล่ะได้สามน้อยหาเด้ง สามน้อยเขาหาเด้งสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ หาใส่ได้ ปานนั้นบ่มี ผู้ทำได้คือปู่ขุน อ้าว ฮานอย เฉพาะกิจพี่น้องจับคู่แล้ว สี่ห้า สี่หก หนึ่งสองแปดสี่ หกเจ็ด วิ่งสี่ห้ากลมเด่นสี่ห้าล่องแปดสี่ พิเศษ เจ็ดหนึ่งสี่ห้าแปดห้า เจ็ดศูนย์เก้าห้าวิ่งเจ็ดหนึ่ง กลมเด่นเจ็ดหนึ่งล่องเจ็ดศูนย์ ปกติ จับคู่ สองเก้าสามสี่สามศูนย์ สามแปด เจ็ดสาม วิ่งสองเก้า กลมเด่นสองเก้าล่องสามแปด นี่หน่อยคู่หนึ่งพี่น้องเด้อจอน้ำในเด้อเส้นหลุดกระหลุดนั่นละว่าพูดจอหน่อยๆก็จอเอา มักตัวได้ก็จอไป วี ไอ พี สะแปดสามหกเจ็ดหนึ่งเก้า สองสามหนึ่งสอง วิ่งแปดสามกลมเด่นแปดสามล่องสองสาม เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ผู้ใดเข้ามาติดตามไม่ก็ กดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อได้ติด สิบ่ได้ หลุดบ่ได้ ผิดพลาด ของปู่ขุนก็มี หลายรายการเยอะมีรายการก็คือ ฮานอย ลาวพัฒนา และสามัคคีรัฐบาลมีอยู่สี่รายการ บางเที่ยก็บางเงินก็มีของ ทีมงานทางนอกคือ ของสำนักอื่นก็มีเขามาให้คือกันไม่เห็นคือกันเนาะ ก็มีปนๆมาอยู่ ก็ผู้ใดมีก็ส่งมาตาม ที่เบอร์โทรปู่ขุนถิ่มไว้ให้ผู้ใดสำนักใดสิอยากออกอากาศ จะให้ปู่ขุนเป็นแอดมินให้ก็ส่งมาเด้อพี่น้องเด้อ โทรมา แต่ขันโทรมาถามเลข โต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 ปากต่อปากว่าต้องโทรมาก็ได้เปิดคลิปเบิ่งเอา ขันโทรมาถามปู่ขุนบ่ได้ยอดไลค์ยอดแซ่ปู่ขุนบ่อยากบอกบ่อยากตอบบ่อยากนั่นคือว่า เอาเปรียบผู้อื่นเอาเปรียบผู้เปิดเบิ่งเด้อบอกในนี้ล่ะ ให้เปิดเบิ่งเอา คันว่าอยากฟังต่อปากก็เป็นคือเก่าอันเดียวกัน อันเดียวกันคือเก่าเป็นตัวเก่าผู้เก่าเป็นผู้เขียนกับปู่ขุนเป็นผู้เขียนคือกัน ขันเบิ่งของช่องแอดมินอาจสิบ่ได้เห็นปู่ขุนเป็นผู้เขียนเพราะว่าปู่ขุนบ่ได้ ให้สัมภาษณ์แล้วบ่ได้นั่งเขียนให้แล้วแอดมินช่องใดก็ได้ คือหยุดให้สัมภาษณ์ ให้เอฟให้ เอฟ ซี เขามาเบิ่งของปู่ขุนคันอยากเห็น เขียน อยากเห็นคำบอกคำพูดคำจาคือเขามาเบิ่งเอง ช่องสิบหกพารวย channel กับช่องตาคุณพารวยเด้อ เอาเมื่อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน โศกโศกมัดหมานกันมื้ออื่นวันที่ยี่สิบสี่ล่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนล่ำซ้ำกัน เฮงๆปังๆกันมื้ออื่น สำหรับมื้อนี้สวัสดีพ้อกันคลิปต่อไปเด้อ